เอาละสวัสดีคนดูนะครับผมสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับอยู่ใน Construction นะครับผมทั้ง Facebook และ YouTube นะครับตอนนี้ EP ที่3 แล้ว 3 EP ที่3แล้วนะครับผมที่เราขุดโคกหนองนาครับผมมาจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปติดตามชมได้เลยครับผม อันนี้ ตอนนี้น้ำออกแล้วครับทุกคนครับน้ำดีมากเลยว่ะ นะเดี๋ยวเราขุดไปก่อนนะครับขุดไส้กลางออกแล้วก็ขุดขอบๆนะครับทำแนวขอบ นี่ครับเดี๋ยวอาจจะทำมาถึงนี่เลยปื๊ดโค้งมาถึงนี่อาจจะโยนดินกองนี้ออกนะครับแล้วก็เอาไส้กลางออกนะครับ นะท่านผู้ชมคือ เช้าแล้วครับตอนนี้ครับนี่เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงกันนะครับผม <laughs> เดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอย่ากระตุกนะลูกกี้นะ อย่ากระตุกเด้อมาท่านผู้ชมตอนนี้เช้าแล้วครับไปเดี๋ยวผมพาลุย นะครับเดี๋ยวลุยเหมือนเดิมครับ มา ไม่รู้ว่าจะเป็นไปยังไงนะครับแต่ว่าก็ไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคขุดจนน้ำแตกแล้วเว้ย เอาเรื่องซาด เดี๋ยวเราต้องโค้งตรงนี้มาก่อน โค้งตรงนี้เข้ามาก่อน โค้งตรงนี้เข้ามาก่อนแล้วกันนะครับผมไปลุยกันต่อเลยท่านผู้ชม ถามว่ามั่วไหมคำตอบได้เลยคือมั่วครับผมนะ <laughs> มั่ว มั่วนะครับแต่มั่วให้มันสวยนะ มั่วให้มันสวยมั่วให้มันสวย มาเดี๋ยวรู้กันนะครับตอนมันเป็นรูปเป็นร่างอะ ว่าจะสวยหรือจะเหล่นะครับผมโอ้แดดแล้วเว้ย แดดออกแล้วแดดออกแล้ว เดี๋ยวเราได้รู้กันนะว่ามันจะสวยหรือมันจะเละนะครับผมนะ อันนี้เป็น EP ที่3แล้วนะครับผม นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคน เราขอบนอกเป็นเกณฑ์นะทุกคน ขอบนอกเป็นเกณฑ์นะครับ โอ้ยเหยียบอะไรวะเนี่ย เหยียบได้อยู่มั้ง ขออนุญาตเหยียบแล้วกันนะ มาท่านผู้ชม โอ้ ชวบเด้ โอ้ ใกล้แล้วนี่วะ รูปอะไรวะเนี่ย รูปอะไรวะเนี่ย ถมไปเลยครับเทถมไปเลยอย่าไปกลัวครับ อู้เดี๋ยวเงาแดดบังว่ะเงาบังว่ะ มองไม่เห็นลายเลยว่ะ โอ้ยกินลายกินลายกินลาย ขอบนอกเป็นเกณฑ์นะครับขอบนอกเป็นเกณฑ์ โคกหนองนา เดินรถเดินได้อยู่นะครับไม่เป็นไร อันนี้เดี๋ยวโค้งตามรูปนี้เลย โค้งตามรูปเลย โค้งตามไอ้วงกลมเนี่ย แม่นานๆได้ทำก็อยากแบบเก็บภาพไว้เนาะท่านผู้ชม โอ้อันนี้จะโค้งบรรจบนะครับทีนี้ มาดูว่าจะบรรจบยังไงนะครับ โค้งบรรจบครับผม ดูว่าจะบรรจบได้สวยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยเดินผิดเดินถูกเนาะ มาโคกหนองนา EP ที่3ครับมา ได้เท่านี้ถือว่าโอเคเลยนะครับท่านผู้ชมครับนะ ได้เท่านี้ไม่เลวนะไม่เลว เมื่อกี้จอดกินน้ำครับผม <laughs> มาดูกันนะว่าผมจะโค้งจบยังไงนะทุกคนผมยังคิดไม่ออกเลยครับผมนั่งขุดอยู่ผมยังคิดไม่ออกเลยนะ แต่รับรองครับนะออกมาดีแน่นอนครับผม <laughs> นี่ ชมตัวเองไว้ก่อนเลย มันไม่จำเป็นต้องโค้งไม่จำเป็นต้องบรรจบสวยนะครับ ตอนจบไม่จำเป็นต้องสวยเสมอครับผมนี่เป็นไง เฮ้ยตอนจบไม่จำเป็นต้องสวยเสมอไปดิมันต้องใช้คำนี้ เป็นไงโคกหนองนาโอ้โหย เบี้ยวกันเลยทีเดียว มันต้องเบี้ยวอยู่แล้วเราโคกหนองนาเนาะ โคกหนองนามันก็ต้องเบี้ยวอยู่แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวตรงนี้จะทำให้ทำทางให้รถดำวิ่งด้วยนะครับ เราจะตักออกเลยเหรอวะ เดี๋ยวเราเว้นไว้ก่อนเว้นไว้ก่อนนี่มันมาจบกันแล้วเนี่ย ให้รถดำมาวิ่งนะครับทุกคนครับนี่ ดำมาวิ่งรถดำมาวิ่ง ทีนี้เราก็ไปเก็บไส้กลางครับผม อันเป็นว่าแล้วก็ตกแต่งขอบนะครับตกแต่งขอบสระริมสระนะครับเล็กน้อยแล้วก็จบครับผม พูดเหมือนง่ายนะครับผม <laughs> แต่ว่ายากมากๆครับท่านผู้ชมครับมันยากจริงครับผม ยากซาด ปิดก่อน ยากจริงครับ มาตอนนี้คือผมได้แนวแล้วผมไม่กลัวอะไรแล้ว เราขุดตามแนวไปเลย โอ้เดี๋ยวเข้าโหมดนี้ดิว้าว โคกหนองนาครับผมเป็นไงเป็นไงท่านผู้ชมนี่มันต้องพ่อคนนี้ มันต้องพ่อคนนี้มาเดี๋ยว เดินไปเอา ดินออกอู้ตรงกลางนี่อันตรายจังวะ น่าจะไปได้อยู่มั้ง โอ้ยตัวหนังสือนี่เมื่อมาบังแท็กทำไมเนี่ยโอ้ย มาได้อยู่นะครับผมได้ครับได้ครับ ได้อยู่นะครับ โอเคทีนี้ครับการตักดินของเรามันจะต้อง สวิงกลับไปกลับมาครับผม เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะไปทำนอกรอบเฮ้ย ทำไม่ได้ดิเดี๋ยว part หน้านะครับผม โอ้โห ยาวนะครับผมบอกได้เลยว่ายาวครับผม ยาวซาดโอ้โห ยาวจริงๆครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะ ทำเพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วนะครับทุกคน บน ตัดเที่ยวไป โอ้ยกล่องก็ล็อกโอ้โหเดี๋ยว เฮ้ยมันรวนเลยขนาด <laughs> กล้องแม่งก็ล็อกโอ้โหหมุนไปไม่ได้เลยอ่ะท่านผู้ชม ถอยดีๆนะระวังตกนะ ระวังตกนะลูกพี่นะลงรถดีกว่า อุ้ยมินโอเค เพราะว่ามันก็จะโค้งๆหน่อยนะครับ ปึ๊บเนี่ยมันจะสวิงเนี่ยมันจะช้านะครับทุกคน น้ำออกแล้วนะครับโอ้โหสุดยอดเลยว่ะ เดี๋ยวผมพาลงไปแต่งข้างล่างด้วย แม่ ตามจริงไส้กลางนี้ต้องโค้งตาม <laughs> ไส้ขอบนะไส้นอกนะไอ้ไส้กลางเนี่ย ต้องโค้งตามไส้นอกนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะโค้งตามหรือเปล่านะถ้าโค้งตามได้ก็จะสวยนะครับ ซึ่งมันยากมากครับผม เราก็ขุดตามไปที่ดีวะ ได้หรือเปล่าไม่น่าได้วะ ไปลูกพี่ เอาเดี๋ยวตักรอไว้ก่อนเดี๋ยวปิด part แล้วนะท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวปิด part แล้ว โอ้ ประมาณนี้นะครับ โคตรเพลินอ่ะ บอกเลย โอเคไป อ่ะก็เดี๋ยวปิด part ไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับ part นี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับผม มาดูกันว่าโคกหนองนาเราจะสวยสักแค่ไหนเดี๋ยวตรงนี้นะผมจะมาแต่งกันอีกทีแล้วกันนะครับทุกคนเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวจะมาแต่งนะครับก็เจอกันใหม่ฮะนะครับผมสำหรับ part นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับผม